ห้องสมุดไม่ลับใจกลางเมือง หอศิลป์กรุงเทพ พื้นที่สงบเหมาะกับการอ่านหรือนั่งทำงาน และนี่คือห้องสมุดศิลปะ BACC Art Library ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ขึ้นชื่อว่าห้องสมุดศิลปะ แน่นอนว่าที่นี่ได้รวบรวมหนังสือเกี่ยวกับศิลปะร่วมสมัยอันหลากหลายเอาไว้ และนี่คือตัวอย่างผู้ชมของเราที่กำลังอ่านหนังสืออย่างขมักเขม้น ที่นี่กว้างขวางมีพื้นที่ใช้สอยกว่า 500 ตารางเมตร ท่านสามารถเลือกมุมอ่านหนังสือได้ตามใจเลยแบบผู้ใช้สองท่านนี้ ที่นี่เรามีบริการฟรี Wi-Fi อีกด้วย หรือถ้าหากโทรศัพท์ของท่านแบตหมด เราก็มีบริการให้ชาร์จฟรี เรามีพื้นที่สำหรับดูหนังหรือใครที่ต้องการเข้ามาใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อหาความรู้แบบน้องคนนี้ก็ได้ เรามีระบบสืบค้นหาหนังสือ และเราก็มีบริการให้ยืมหนังสือ เรามีมุมสำหรับเด็กด้วย ส่วนใหญ่จะเป็นชุดหนังสือภาพสีสดใส ไปจนกระทั่งชุดของเล่นที่ส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับเด็กอายุไม่เกิน 12 บริการออนไลน์อย่างอีบุ๊ก ระบบสืบค้นออนไลน์ หรือจะเป็นพอดแคสต์แบบผู้ใช้ท่านนี้ เอาล่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาพื้นที่สงบในการทำงาน หรือว่าจะอ่านหนังสือ เราแนะนำที่หอศิลป์กรุงเทพแล้วมาเจอกันครับ